ในบ้านของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะบ้านทุกคนเข้าใจว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยถูกไหมครับแต่ว่าบ้านหลังนี้จู่ๆมีคนวิ่งเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าในบ้านของเธอครับ
ครับ
ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ ออกไปออกไป
ออกไปจากบ้านกูกูถูกให้ตาย
ออก
ไป มึงเชื่อกูเอาไปดอยแล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรไป ออกไปเลย
เจอแบบนี้ตกใจนะผู้ชายคนที่ถูกไล่ตะเพิดให้ออกจากบ้านคือคนแปลกหน้านะครับ
ครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ ออกไปออกไป
คาดว่าจะเป็นทางภาคใต้นะคุณผู้ชมถ้าฟังจากสำเนียงเจ้าของบ้านบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยจริงๆนี่ขนาดบ้านตัวเองแท้ๆแล้วระหว่างที่เขาวิ่งหลบหนีเนี่ย
ไม่ต้องเอาอะไรไป
จะขโมยเสื้อผ้าของชาวบ้านเข้าไปด้วย
ออกไปเลย
คุณผู้ชมครับสุดท้ายคุณตำรวจในพื้นที่สตูลครับไปไล่เช็คดูเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่มาที่ไปทำไมถึงมาหลบอยู่ที่บ้านหลังนี้เขาไปก่อเหตุลักทรัพย์ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่อำเภอท่าแพก่อนจูงมอเตอร์ไซค์เข้าไปทำทีว่าพี่ปะยางให้หน่อยหลังจากนั้นแอบฉกกระเป๋าเงินของเจ้าของร้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ
พอหลบหนีระหว่างทางมีพลเมืองดี
ออกไปออกไป
ขับรถตามครับ
อืม
<coughs> พอขับรถตามปุ๊บเบียดจนมอเตอร์ไซค์ของเขาล้ม ทำให้คนร้ายเนี่ยมันวิ่งหนีมาที่บ้านหลังนี้
ครับ
ก็เลยเป็นที่มา
ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ
คนแปลกหน้าบุกเข้ามาในบ้าน
ออกไปออกไป
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ3 กิโลเมตรสุดท้ายคุณตำรวจก็มาตามจับตัวไปได้ในที่สุดอันตรายมากเลยนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ